ชนะอีกเกมเดียวเพื่อขึ้นD1แต่ผมมาเจอท็อป 285 เกมนี้นะครับผมก็จะชนะเพื่อที่จะขึ้นไปD1นะครับหรือว่าผมจะโดน rank 285 เนี่ยสกัดดาวรุ่งไม่ให้ผมขึ้นนะทุกคนเดี๋ยวเราก็มาดูกันนะครับเกมนี้ว่าจะรุ่งหรือว่าจะร่วงนะครับ <laughs> บอกเลยครับเกมนี้ใส่เต็มที่ no comment เน้น combo นะครับนี่อันนี้ก็เป็นทีมของฝ่ายตรงข้ามนะมากับ Quick Counter นะครับเดี๋ยวผมจะมาเล่นแบบบอลไวนะทุกคนเน้นทะลุช่องนะครับมาดูกันว่าผมเนี่ยจะชนะได้ไหมก่อนจะไปดูคลิปกันใครที่สนใจเติม eFootball ผมขอแนะนำ Mangpor ปลอดภัยผมก็ใช้อยู่ใครที่สนใจกดหน้าโปรไฟล์ได้เลยอย่าลืมนะครับที่จะเติมเกมคิดถึง Mangpor เกมเริ่มครับเราได้เป็นคนเคลียร์ก่อนนะจัดไปทีเด็ดลูกเคลียร์ บนว่างครับ เต็มหลอดมา ลาเฟลเลียวตบเข้ามาด้านในคีเลียนเอ็มบัปเป้ double touch ยิงติดครับ <laughs> มงตั้งไปก่อนไม่ได้นะ เป็นเกมสวนครับของทีมตรงข้ามครับ แกเรตเบล ดวล 1-1 กับคานาวาโรจังหวะนี้เล็กชนใหญ่ พี่ยักษ์เก็บได้ครับผมไรกาดของเรานะฮะ ขึ้นหน้าไปก่อนครับผม เล่นไวนะ สายแทงทะลุช่องนะครับแผนนี้ สวยเรียบร้อยบนโล่งบนโล่งมากจังหวะนี้ tap in เรียบร้อยครับลาเฟลเลอาเป็นคนเปิดประตูแรกให้กับทีมเราทุกคน1-0ในนาทีที่8ฮะ ถือว่าเปิดเกมมาได้อย่างสวยงามเลยนะครับผมนะกับลูกนี้นะครับเป็นการเข้าทำที่สวยงามมากนะครับ อวยตัวเองหน่อยนะครับ <laughs> อวยตัวเองนะครับแบบแม่ โอ้ย เกือบนะครับบิสเคอร์เลอร์ เดี๋ยวเราเตะทิ้งสาดขึ้นหน้าไปเลยนะทุกคน เอาไกลๆปากประตูไปก่อนนะครับ Safety first มงไม่ได้นะ โอเค เฮอร์เนสมาอยู่ที่วินนี่ครับ แกเรตเบล one-two กับวินนี่คานาวาโรตัดได้ปาดขึ้นบนมาเลเอาอีกแล้วอ้าวชิบหายแล้ว <laughs> อะไรวะ โอ้ยบอลไรนี่บอลมันไร สวนกลับครับ เขาครับสวนกลับผมครับจ่ายบอลพลาดนะ <laughs> แม่งเอ้ยโอเคเขายิงพลาดนะทุกคนเหมือนจะลั่นไปกดโดนหรือเปล่าฮะ โอเค ขึ้นหน้ามาครับเล่นเร็วครับไม่หลุดฮะโอ้ยกะจะแบบว่าเล่นไวอาศัยจังหวะลักไก่ที่เผลอนะ แต่ก็ไม่เป็นแบบที่เราคิดไว้นะครับทุกคน ตัดได้ครับ เอ็มบัปเป้ทำชิ่งครับ เน็ตเวทมาไม่ได้ สวย สวยสวย สวย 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 หลุดโอ้โหไม่หลุดครับไม่เสียดาย ถ้าหลุดนี่เท่เลยนะ ไปครับค่อยๆขึ้นไปใหม่แต่ยังคงคอนเซปต์เดิมนะทุกคนเน้นจ่ายบอลไวนะครับ ให้เขาตั้งตัวไม่ทันนะ ก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะทุกคนแต่ข้อดีมันจะเยอะกว่าไงครับผมเรียบร้อยครับ2-0ฮะ ขอเปิดไปก่อน2เม็ดนะครับครึ่งแรกนะ โอเคทุกคนข้อดีมันก็เป็นเรื่องของเขาสวิตช์ตัวไม่ทันแล้วเขาก็อาจจะอ่านเกมไม่ทันนะว่าเราจะจ่ายตัวไหนอะไรเงี้ยนะครับแต่ข้อเสียก็คือบางทีเราจ่ายไวๆเงี้ยมันก็เหมือนจ่ายมั่วทุกคน <laughs> บางทีเราจ่ายไวเราก็โอกาสคิดน้อยเหมือนกันนะครับมันก็ ตาต้องไวหน่อยนะ โอเคบล็อกได้ครับ อย่า เอ้ย โอ้ยคุณพระคุณเจ้าดีนะครับมันล้ำหน้าไปก่อนนะ โอ้ย เกือบแตกนะครับ เหมือนเดิมเตะทิ้งขึ้นหน้า เดี๋ยวจ่ายใกล้ๆเดี๋ยวโดนเขาวิ่งมาตัดเอาบอลอีกนะครับเดี๋ยวซวยนะ ทะลุช่อง จ่ายไม่ค่อยดีครับ เล่นไว้ฮะทำชิ่งโอ้โหโดนตัดได้ครับ รูเบนดิอาส จ่ายปาดยาวมา ตุลามตัดได้ ยกหนีไปหาเลอาแล้วมงตั้งมาเป้ทำชิ่งวิ่งหลุดแล้วจังหวะนี้เป้ใช้ความเร็วกระชากมากระชากมาปั่นเรียบร้อยครับ 3-0 เอาว่ะมันว่ะทุกคนเกมนี้ 3-0 ในครึ่งแรกเลยครับแม่ เปิดมาก็ทิ้งขาดเลยนะครึ่งแรกนะ ทำชิงมาเป้หลุดเรียบร้อยครับ bye bye ขอเม็ดที่4เลยแล้วกันน้องชายเรียบร้อยเฮ้ย ไม่เข้า oh my god อะไรวะน่ะ เฮ้ยทุกคนใครเห็นก็ว่าเข้าป่ะเมื่อกี้ เออดีผมยังนึกว่ามันเข้าเลยนะโหหลุดมาง่ายๆไม่น่ายิงแรงเลยเนาะน่าจะปั่นไว้ก็กดทีเดียวเนาะ โอเคครับเดี๋ยวเราเอาทีเด็ด super sub เราลงมานะแกเรตเบลนะครับแล้วเราก็จะปรับเป็น anchoring นะครับเพื่อที่จะไม่ให้นักเตะที่เราปรับเนี่ยออกด้านข้างริมเส้นมากเกินไปนะครับ โอเคไปลุยกันต่อครับผม มาต่อกันที่ครึ่งหลังครับจังหวะนี้3-0อยู่นะ ก็มาดูกันว่าจะมี อะไรพลิกล็อกให้ดูให้เห็นกันหรือเปล่านะครับ
Substitution in progress.
ตูรามสาดบอลหนีไปก่อนสวย เล่นไว้ครับ เอ้า ได้อยู่ขึ้นหน้ามา ล็อกหลบตึงๆจ่ายหูยเมื่อกี้ผมนึกว่าหลังจากจ่ายเสร็จผมนึกว่าเบลมันจะออกสตาร์ทวิ่งไปข้างหน้าไงทุกคน แต่เบลมันไม่ได้ออกสตาร์ทตัวนะจบเลยเกือบเท่แล้วเกือบเท่แล้วเอาใหม่น้อง เอ็มบัปเป้ปั่นติดเราครับ เมสซี่ จ่ายยัดมาคีเลียนเอ็มบัปเป้เบียดเบียด เบียดให้เขายิงยากๆนะทุกคน แบบเห็นไหมเมื่อกี้เป้เกือบล้มอ่ะมันโดนกระแทก เหมือนเดิมครับเตะทิ้งขึ้นหน้าฮะ เล่น long ball counter เราไม่ต้องจ่ายตัวสั้นนะ เราสาดขึ้นเลยครับผมถ้าประตูได้นะ สวยหลุดเรียบร้อย ลาฟาเอลลาฟาเอลวนก่อนใช้ความแข็งแกร่ง วนหลอกปั่นโค้งโอ้ยติดขาฟานได้ เป็นเกมสวนกลับของทางฝั่งเสื้อแดงครับ โอเคครับ ตัดได้ครับคานาวาโล จ่ายขึ้นหน้าไวๆครับวัน double touch จ่ายอีกทีหนึ่งเป้ยิงจบโอ้โหโดนตัดไปได้ครับน่าเสียดายครับลูกนี้ พาเวลเนตเวตจ่ายติดมาชุยๆ เฮอร์เนสจ่ายมาเล่นไวกับเอ็มบัปเป้วินิจ่ายมาเล่นไวกับฝั่งลิโอเนลเมสซี่เฮอร์เนสยังไงปั่นโค้งเรียบร้อยครับโอ้ยแม่งเอ้ย <laughs> จบเลยครับโดนแล้วฮะ3-1ฮะ แต่สกอร์เรายังห่างอยู่นะทุกคนไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงครับจังหวะนี้แกเรเบล super sub เอาให้ครับผมเรียบร้อยฮะทิ้งห่าง4-1ครับ เป็นฝ่ายทีมตรงข้ามที่เขี่ยนะ4-1เนี่ยแทบจะการันตีชัยชนะละเกมนี้ทุกคนเนาะ เป็นทีเด็ดลูกเขี่ยเฮ้ยชิบหายแล้วยาโอ้โหใส่ก่อย แย่แล้วล่ะครับทุกคนสถานการณ์เริ่มย่ำแย่โดนตีตื้นแทง เอ้า เฮ้ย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 เป้อีกแล้วเข้าไว้กระแทกกระแทกโอ้ย เฮียแล้วครับทุกคน4-3มันจะขึ้นไหมเนาะD1 เฮ้ยเฮ้ย เมสซี่ตัดได้เอาอีกแล้วมาอีกแล้วมุมเดิมๆโอเคเอาขึ้นหน้าหนีไปก่อนครับ มิเชลพราตินี่ แทงแกเรตตอกโอ้โห โอเคตัดได้ครับ แพทริกเวียร่าจ่ายยัดหน้ามา จ่ายไว ทำชิ่งเรียบร้อยโอ้ย ไม่เข้าอีกแล้ว ตอนนี้ก็สถานการณ์เริ่มตึงเครียดครับผม4-3นะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับบอลกลมๆมีลมข้างในนะ80นาทีเดี๋ยวต้องยิงอีกลูกหนึ่งเพื่อที่จะเป็นการ ตอกฝาโลงครับหรือว่า เราขึ้นเกมช้าลงนะเพื่อที่จะเป็นการเก็บเวลานะครับ สวย เลี้ยว ดึงหลอกจ่ายยัดมาเป้จ่ายยัดอีก double touch ยิงอุ้ยติด น่าเสียดายว่ะ สวยได้กาด จ่ายขึ้นหน้ามาพาตินี่ ล็อกหลบหนึ่ง แทง ตอกยิงโอ้โหเซฟอีกแล้ว น่าเสียดายครับ มาขอแหละลูกนี้ขอทิ้งห่างเลยแล้วกันเอาชัวร์ ไปเต็มหัวเปาโลหัวทีมตรงข้ามอ่ะ ชิบหายแล้วทุกคนเกมสวนของทีมเสื้อแดงนะเฮอร์เนสมาแล้วมาแล้วท้ายพายุมาแล้วชิบหายแล้วกูเขาจะปาดไหมหรือจะหักยิงโอเคจะหักยิงเองนะเตะทิ้งก่อนครับ เอาบอลขึ้นหน้าเอาบอลไกลปากประตูมากที่สุด เฮ้ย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 โอเค แทงขึ้นหน้าไปก่อนนะ เล่นไว้ครับ quick counter สไตล์บงเน่งครับทำชิ่งฮะโอ้โหจ่ายให้คอตากุต้านะ เวลาใกล้หมดแล้วทุกคนอีก1 นาที จ่ายบอลหนีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่า match up ดักตัวรอเลยเอ้ยโอเค โอ้ยเกือบโดนลูกสุดท้าย เกือบนาทีบาปนะก็เอาชนะมาได้4-3นะครับเกมนี้ ครึ่งแรกอย่างมั่นใจเลยนะว่าชนะแล้วเกมนี้โดนท้ายพายุเข้าไปขี้แทบแตกนะครับแม่งน่ากลัวเกินนะ พลาดไม่ได้จริงๆครับผมโอกาสยิงก็10-8นะทุกคนแต่เราเหมือนจะได้ครองบอลเยอะกว่าเนาะ มาดูกันว่าเราจะขึ้นD1หรือยังนะครับ เรียบร้อยครับบวกมา20แต้ม 1,818 แต้มนะครับตอนนี้ก็อยู่แรงดิวิชั่น1เป็นที่เรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยนะครับนะหลังจากแรงรีมาได้ไม่กี่วันนะครับทุกคน เอาละครับใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับชอบตรงไหนไม่ชอบตรงไหนก็เม้นติเตียนกันด้วยถ้อยคำสุภาพได้ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับผมนะขอบคุณทุกคนมากเลยครับที่อยู่ดูกันจนจบนะก็อย่าลืมนะครับกระทืบไลค์